เราต้องโคแล้วเพราะว่าไม่มีที่ยืนเลย แสงไฟที่ฉันเห็นเธอเพียงคนเดียว อุ้ย
ปิดปิด
ปิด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  ค่ะค่ะค่ะอ๋อได้ค่ะ ไปละ โดนละ ขอบคุณที่รักกัน ไฟ มาแล้ว จะตอบแทนความรัก
ฝนเริ่มลงแล้ว
ฝนมาอีกแล้ว
โอ้โหเจ้แล้วฝนก็ตกทำไงทีเนี้ยโอ้
เอาไงเนี่ย
เรายังไม่ได้สักบาทเลยนะ
เรายังไม่ได้สักบาทเลยนะ
เจ้เราควรหลบละ
ไป
เดี๋ยวลำโพงน้องพัง
ตอนนี้นะคะเรามาหลบฝนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
เจ๊เป็นไงบ้างครับร้องเพลงได้ไหมครับ
โอ้โห ร้องเพลงได้แต่พอจะร้องจะร้องเขาก็มีเจ้าที่แถวนั้นอยู่อะดิแล้วนี่
ก็ผมบอกแล้วเขาไล่แน่นอน
ฝนตกเนี่ยเจ้เลยเอาลำโพงมาหลบให้เราเนี่ย
จบเลยลำโพงบางเนี่ย
จบเลย
จบเลย
เราเป็นแบบนี้บ่อยไหมเนี่ย
ประจำเลยอ่ะไม่บ่อยหรอกประจำเลยตอนเนี้ย
เจ้ยังไม่ได้สักบาทเลย
ใช่เหรอขอดูหน่อยนะ
จริง <laughs> ยังไม่ทันจะร้องเลยแล้วเราทำยังไงปกติ
อืม สวดเสร็จแล้วค่อยร้องง่ายๆเลย
อ๋อเหรอเขามี timing ของเขาเราอาจจะต้องแบบดึกกว่านี้แต่ไม่เป็นไรอะ
เฮ้ย
ทุนการศึกษาวันนี้
จริงเหรอครับ
จริงให้เลยเพราะว่าถ้าน้องอยู่อะ
ถ้ารวมกับไอ้ที่พี่ซื้อของกับผมเนี่ยหมื่นหนึ่งอะนะจริง
ใช่เปล่า
ก็อันนั้นเก้าพันอีกพันหนึ่งก็หมื่นหนึ่งจริงวะล่ะพี่
โอ้ยิ้มกิ่มนะเนี่ยวันนี้เราอะเซนวันนี้ขอโทษนะแต่ว่าอันนี้ชดเชยได้ไหม
ได้
ได้นะโอเค
ดีเลยครับโอ้ยยังไม่ได้ร้องก็ได้แล้วหนึ่งพันบาท
เอ้ย อาชีพนี้เจว่าเจสู้ไม่ไหวว่ะยอมรับเลยว่าเราสุดยอดเลยว่ะจับมือหน่อยโอ้โหสุดยอดนะคุณอะสรุปแล้วเราทำอาชีพอะไรเนี่ยนอกจากเป็นนักเรียนแล้วอะ
สุดยอด
ศิลปิน
นี่ขอสักเพลงได้ปะ
แคปชั่นไม่รู้แคบหมูแน่นอนแคบหมูแคบหมี่แคบมันดูหน่อยอ่ะได้เปล่า
อ่า
แคปชั่นไม่รู้
โอ้โห
แคบหมู
แคบหมูแน่นอน